ว้าวด่วนข่าวดี GM แจกฮีโร่ฟรี 100%ถาวรยกเซิร์ฟ ROV ไทยประกาศแล้วอาณาจักรใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ หลุดรูปภาพ skin และฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะมาพร้อมอาณาจักรใหม่ จะเป็นตัวไหนกันบ้างก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เข้ามาแล้วนะฮะก็คือรับ skin ฟรีเอ้ยไม่ใช่คนละกิจกรรมกันนี่หว่ามึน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 ให้เรากดมาที่หน้ารวมกิจกรรม เพราะหน้ารวมเป็นกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จใช่ใช่ใช่ฮะ <laughs> กดคลิกเลยคลิกปุ๊บจะกลายเป็นปักคลิกปุ๊บกิจกรรมที่เข้ามาเนี่ยก็คือกิจกรรมนี้ที่กำลังจะอธิบายนั่นเองนะฮะก็คือกิจกรรม login ทั้งหมด 10 วัน ซึ่งกิจกรรมยาวจนถึงวันที่ 3 เดือน 4 แต่รีบ login ก็ดีนะฮะ กิจกรรมนี้เมื่อเรา login ครบวันสุดท้ายวันที่ 10 เราจะได้กล่องตราอัญเชิญฮีโร่ถาวรฟรีๆนั่นเองนะครับ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
จะมีเวอเรส มีราส มีไฮยาเตะ มี Lauriel มีอารัม มีไอริ สิ่งที่เราไม่ต้องซีเรียสเยอะ คือ ระหว่างตัวเวอเรส ราสไฮยาเตะ อารัม ไอริ สาวๆ หนุ่มๆ พวกนี้เนี่ยคือฮีโร่ที่อยู่ในเซต skin ไทยที่เข้ามาแล้วทั้งหมดแต่เราเห็นตัวไหนไหมใช่ฮะ มันเขียนกันว่า Lauriel มาแจกด้วยในหน้าโปรไฟล์ตัวนี้ ซึ่ง Lauriel ปัจจุบันมันไม่มี skin ไทยแล้วทำไมมันเข้ามาในเซตนี้ล่ะ ซึ่ง GM ประกาศว่า login นี้เนี่ยแจกฮีโร่ของ skin ไทยใหม่ด้วยนะฮะ นั่นก็คือมีการทำนายไว้ได้เลยนะฮะจากช่อง Kilopond ว่า Lauriel ที่นำมาแจกนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวฮีโร่ที่กำลังจะมี skin ใหม่เป็น skin ไทย หรือว่า skin ที่อาจจะนำมาแจกตัวใหม่ที่มีเอฟเฟกต์ skill โคตรเท่ของ Lauriel นั่นเอง ซึ่งไอข้อมูลที่กล่าวมานี้เนี่ยต้องขอบอกนะฮะมันไม่ใช่ข้อมูลปลอมแต่อย่างใด เพราะเราหาคำอธิบายมาให้ทุกคนอย่างแน่นอนฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะขอประกาศก่อนนะฮะ garena RoV Thailand เนี่ยล็อกอินเนี่ย10 วันจริงๆนะฮะตามรูปภาพที่ประกาศของ GM เลยว่าฮีโร่ฟรีถาวรเลยนะครับยาวตั้งแต่วันที่ 18 เมื่อวานนะฮะจนวันที่ 4 เมษายนนั่นเองหรือวันที่ 3 นะฮะในภาพเนี่ยมันเขียนว่าวันที่ 4 แต่ในกิจกรรมเนี่ยเพียงแค่วันที่ 3 เท่านั้นนะโอเคไหมอย่าลืมล็อกอินให้ครบกันด้วยนะครับเสริมทับความแกร่งกิจกรรมใหม่ล็อกอิน 10 วันนะฮะอย่างที่เห็นเลยในรูปเนี่ยมีแค่ Lauriel ตัวเดียวที่ยังไม่มี skin ไทยใหม่ณเวลาปัจจุบันเราเข้ามาดูได้เลยว่ามันไม่มีจริงๆนะฮะแต่คาดการณ์ได้เลยว่าในอนาคตมาแน่นอนถ้า GM ออกมาใบ้เล็กๆน้อยๆแบบนี้เพราะคำใบ้นี้เนี่ยไม่จบเพียงแค่นี้นะฮะ garena ROV Thailand ได้ทำการใบ้ต่ออย่างต่อเนื่องอย่าง คมจัดชัดจริงเลยอะเมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วนะฮะทุกคนก็คือการล่องเรือครั้งนี้มีเรื่องราวนะฮะเมื่อเหล่านักผจญภัยนะฮะนักรบสกินไทยทั้ง 5 ออกเดินทางข้ามทะเล ทั้ง 5 เนี่ยหลายคนถามแน่มีใครบ้างนะมีรัสมวยไทยมีอารัมมีฮายาเตะมีเวอเรสมีไอรินั่นเองเห็นไหมครบ5ตัวแล้วนะฮะโอเคไหมซึ่งมีอยู่5ตัวขาดน้อง Lauriel แต่เขาบอกว่าทั้ง5เดินทางไปพบอาณาจักรใหม่นึกภาพออกใช่ไหมกำลังจะเล่าสู่อะไรนะฮะซึ่งการเดินทางเนี่ยมันเป็นการเดินทางข้ามทะเลไปยังดินแดนใหม่นั่นเองนะฮะณจุดหมายนั้นเนี่ยมีใครบ้างที่รอพวกเขาอยู่ผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลสิ่งที่ GM เขียนมาก็คือเชิญทุกคนล้อมวงมารับฟังเนื้อเรื่องบทใหม่ของ ROV ซึ่งพี่ปักเนี่ยไม่ค่อยอยากสนใจในหัวข้อนี้หรอกแต่พี่ปักเนี่ยสนใจสิ่งที่พูดได้คำเดียวเลยนะฮะว่าสกินไทยใหม่นั่นเองดังนั้นเนี่ยคาดการณ์และเชื่อมโยงได้เลยว่า Lauriel เนี่ยมีสกินไทยใหม่อย่างแน่นอนตามที่ทุกคนรอคอยอย่างแน่นอนฮะในเดือนสิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้าน่าจะประมาณนั้นแหละจากดินแดนเก่าสู่ดินแดนใหม่นะฮะทางไกลนักอยากประจักษ์เรื่องราวใหม่สุดหันนะฮะสุดหันษาใช่ไหม แดนทวีปเมืองใหม่นี้มีมนตราเดินมา เดินทางมาไร้แสงสุดแคลงใจขึ้นทวีปออกเดินทัวร์กลัวลี้ลับแววสดับรับฟังเสียงสวดบูชาแอบย่องดู พบรูปปั้นสุดสั่นอุราจะสุดอะไรล่ะภาวนาให้จากร้ายกลายเป็นดีแววได้ยินเสียงดนตรี กลบเสียงสวดออกสำรวจเจอแสงสีล้ำสมัยที่แห่งนี้มีความลับอยู่ร่ำไป สังหรณ์ใจเรื่องราวใหญ่กำลังมานี่แหละกลอนที่จีมก็ฝากไว้ให้คิดนะฮะแต่ไม่ต้องคิดตามหรอกกลอนนี้เนี่ยสรุปง่ายๆนะฮะว่าจากภาพเลยนะฮะเปิดเนื้อเรื่องเกาะใหม่ที่ชาว RoV เนี่ยต้องรู้เพราะทุกดินแดนมีเรื่องราวที่เร้นลับซึ่งพี่ปักต้องขอบอกเลยว่าเรื่องราวของเกาะใหม่เนี่ยเป็นเกาะสุดหฤหรรษ์นั่นเองนะฮะเกาะนี้เนี่ยมี skin และที่สำคัญ skin เหล่านี้ต้องมี skin ฟรี1 skin แต่ไม่รู้ skin ไหนสัก skin แหละจากดินแดนเก่าสู่อาณาจักรใหม่นะฮะไกลนัก อยากประจักษ์เรื่องราวใหม่สุดหรรษานั่นเองที่ทีมเขาเขียนประกาศนะฮะแต่ว่าเรามาอ่านคำอธิบายด้านล่างเลยว่าเรื่องราวครั้งใหม่ของการเดินทางชาว RoV เนี่ยจะได้พบดินแดนใหม่ที่เป็นดินแดนแห่งแสงสีและปาร์ตี้อันสังสรรค์นั่นเองนะฮะทุกคนระหว่างที่คุณกำลังเดินทางเข้าเมืองเนี่ยคุณจะได้พบกับวิหารโบราณและรูปปั้นอันลึกลับพร้อมเหล่าผู้คนที่สวดภาวนาพร้อมพลังเวทที่แข็งแกร่งนั่นเองให้เราซูมไปที่รูปภาพนะฮะย้ำนะฮะรูปภาพนี้เนี่ยจะมีผลต่อคำว่า skin ไทยใหม่ด้วยซึ่งมันคือรูปภาพที่หลุดออกมาของ skin Lauriel นะฮะคาดการณ์ไว้อย่างนั้นนะฮะเมื่อเข้าสู่ใจกลางของเมืองเนี่ยก็พบว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่หลับไหลก็คือมีแสงสีมีนักร้องจัดเต็มอยู่ในเมืองและพบกับเรื่องราวอีกมุมหนึ่งของ skin ไทยใหม่ด้วยอันนี้คือสิ่งที่ GM เขาได้เขียนประกาศเอาไว้นะฮะสิ่งที่อยากจะประกาศให้เห็นมากนักที่สุดเลยก็คือเราเห็นตัวตรงกลางไหมที่ยืนอยู่หน้าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตรงนั้นนะทุกคนนั่นแหละคือภาพหลุดของ skin ใหม่ของน้องโอเมนและเราเห็นไอ้ผูไอ้หัวด้านขวาที่มันมีสีเขียวๆฟ้าๆไหม ตรงนี้เนี่ยคาดการณ์กันไว้นะฮะว่าถ้าไม่ใช่มีน่าก็น่าจะเป็นลาวิลนั่นเองซึ่งมันตรงกับตัวด้านซ้ายด้วยนะฮะคล้ายๆหมวกกันน็อกใส่อยู่เนี่ยไอตัวนี้ก็ไม่รู้มีน่าหรือลาวิลเนี่ยสลับกันแค่2ตัวนี้แหละมันต้องสลับกันนะฮะแต่ถ้าพี่ปักเนี่ยพี่ปักคิดว่าไอตัวที่ผมสีตัวนั้นอะเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นมีน่าส่วนไอตัวด้านซ้ายที่มันใส่เหมือนหมวกกันน็อกมีแค่ไอสีผมขาวๆเนี่ยน่าจะเป็นลาวิลนั่นเองนะฮะและนี่คือภาพที่พี่ปักหามาให้แบบเต็มๆเลยนะฮะเต็มที่สุดถ้าจะเต็มได้ก็คือภาพนี้นั่นเองสำหรับรูปแรกที่เราเห็นเป็นรูปปั้นเนี่ยแน่นอนฮะนั่นคือรูปหลุดโมเดล skin ของตัว Lauriel นั่นเองนะฮะนี่คือรูปเต็มๆของ Lauriel ส่วนไอ้ภาพที่ตรงไอ้ยืนอยู่ตรงกลางเบอร์วิลสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเนี่ยถือกีตาร์อยู่เนี่ยภาพหลังสุดของรูปนี้เลยก็คือน้องโอเมนส่วนไอ้คนที่มีหัวมีผมสีเป็นเขียวๆฟ้าๆเนี่ยแน่นอนฮะมีหน้าฮะส่วนคนสุดท้ายที่มีที่ประกอบว่าใส่หมวกกันน็อกหรือว่าผมสีขาวเนี่ย คือลาวิลนั่นเองซึ่งภาพนี้เนี่ยจะสรุปได้ทันทีเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย skin ไทยใหม่เนี่ยมาอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะมาสัปดาห์หน้าหรืออาจจะต้นเดือนเมษาช่วงสงกรานต์หรือเปล่าอันนี้เนี่ยพี่ปักไม่ทราบนะฮะแต่สิ่งที่อยากบอกให้ทุกคนได้รู้เลยก็คือมีโอกาสที่3 skin ด้านหลังที่ไม่ใช่ Lauriel เนี่ยเข้า Valor Pass นะฮะส่วน Lauriel เนี่ยมีการคาดการณ์กันว่าน่าจะแจกเพราะมันเป็น skin ไทยแต่มันมีเอฟเฟกต์โคตรเท่เกินไปโดยฉะนั้นเนี่ยการที่จะแจกนั้นแสดงว่า GM เนี่ยลงทุนแบบจัดๆเลยทุกคนแต่ถ้าไม่แจกก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่า มันน่าจะแพงอ่ะถ้าไม่แจกน่าจะ 1,200 ลดเหลือ799อะไรประมาณนั้นนะทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะมากมาเฉลยเลยนะฮะว่ามาแน่นอนแต่มาแจกไหมเนี่ยต้องรอ GM ประกาศอีกรอบนะครับลากันไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักนะจุ๊บๆหมวบๆจ้าไปแล้วครับ